สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาตัด ต้นไม้ให้น้องเล็กกับเจ้าบัวบานเนาะครับผมวันนี้พาแม่ควานมาตัดเนาะครับผม พาแม่ควานมาตัดต้น <laughs> ต้นไม้ให้ น้องเล็กกับเจ้าบัวบานครับผม วันนี้มาไกลเลยเนาะครับผมสิบกิโลเลยเนาะ <laughs> ไปกลับก็ยี่สิบกิโลเนาะครับผม <laughs> วันหยุดพอดีวันหยุดน้องเล็กเนาะครับผมพ่อควานก็พาแม่ควานมาตัดต้นไม้ครับผม ต้นไม้ให้น้องเล็กครับพอได้ทานเสริมกับหญ้ากับสับปะรดเนาะครับผม <laughs> เดี๋ยวแม่ควานตัดเนาะครับผมพ่อควานจะ <laughs> ลงคลิปไม่นานเนาะครับผมเดี๋ยวจะช่วยแม่ควานเนาะครับผม <laughs> ควานจะเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะไปช่วยแม่ควานตัดนะ นี่ตัดต้นต่ำๆนะถือ
ฮะ
ตัดต้นต่ำๆนี่นะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับโอ้ยแต่ไม่ใช่ ถ่ายบรรยากาศไม่ได้ดูเนาะครับผมต้นไม้มีแต่ป่าเลยเนาะครับผม แต่น้องก็ กินเป็นบางต้นเนาะครับผม <laughs> เลือกทานเนาะครับผม น้องจะเลือกทานข้างหน้าเธอน่ะ เออน่ะ อู้นข้างหน้ามีแต่เต็มอยู่นั่น ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กด้วยเนาะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าเมษาอยู่ยังไงเนาะคุณแม่มาตัดหญ้า <laughs> ฝั่งนี้ก็มีด้วยถือนี่
พ่อ
เมษาครับเมษาครับว้ายสวัสดีครับ ครับ
มาบนแล้ว
แม่ตัดหญ้าเล
หาก่อน
ย <laughs> ครับก่อนครับก่อนผู้ชมบอกครับก่อน ครับ <laughs> หาพ่อไม่ได้เดือดร้อนลูกเดือดร้อน
ฮอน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 
ฮ้อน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 พี่ชม
มุนเอา
ฮ้อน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 สวัสดีครับก่อน กิ้ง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 แชร์แม่เดแม่เด มาไม่ได้ลูกเดี๋ยวพ่อตัดหญ้าแป๊บหนึ่ง โอ้ยเดือดร้อนมากเลยไปอยู่ตรงไหนดีเนาะ โอ้ยจิตอพ่อขนาดไหนขนาดนี้ กิ๊ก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  โอ้ยดูติดพ่อดูคนติดพ่อ นั่งนี่เลยนั่งนี่เลยดูว่าแม่ตัดก่อน นู่นนะแม่ตัดอยู่ข้างล่างนั่นนะ โอ้ยบังร่มก่อนบังร่มก่อน มีสาบังร่มเลยบังร่ม
เราดูรังมดแดง รังมดแดงใหญ่
มีไข่เหรอ
นั่นแหละว่าจะนั่นว่าจะลองแทงดูอยู่
ดูก่อนนี่ค่อยเย่
ฮะ
ดูค่อยเย่ดูตัดไม้ออกก่อนเดี๋ยวมันจะแตกหลัง
พ่ออย่างเงี้ยกินเลย
ไม่ช้าจะกินอย่างไม่ช้ากินอะไรเนาะไม่ช้านี่ไม่ช้ากินอะไรนะ กิ๊ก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  <laughs> เนี่ยตัวน้อย ดูว่าแม่ตัดอยู่นู่นนี่พี่ส้มพี่ส้ม <laughs> สวัสดีจ้ายังพี่ส้ม จ้าเออมาอยู่ร่มดู เดี๋ยวพ่อช่วยแม่ตัดแล้วพ่อไล่สักพักเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อช่วยแม่จะได้กลับเลยน้องไม่ช้า โอ้ยไม่ช้าทำไมใจดีเท่วันนี้ ไม่ใช่รัดยางร้อนหมดลูก <laughs> เดือดขนาดนี้
ทางนี้มีแต่หนาม
ฝั่งนี้ก็มีเธอฝั่งนี้ต่ำๆนี่
หนามไง
ฝั่งนี้ไหมตรงข้ามนี่ไหม
เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อน
ไปไม่ได้ดูอาเม่ตัดอยู่ข้างนู้นนู่น อืมเมษาครับก่อน โอ้ นางเอาน้ำมาให้น้องกันเลยโอ้ครับครับครับเดี๋ยวพ่อควานขอปิดไลฟ์สุดเลยเนาะครับผมจะให้ <laughs> เจ้าเมษาได้พักผ่อนครับผมเดือดร้อนเนาะ